วันที่ 2 มิถุนายนนี้ RCEP จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการในฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่า 15 ประเทศสมาชิก ร่วมใช้ข้อตกลง RCEP เป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เตรียมจะมีผลครอบคลุมมากขึ้น สำหรับจีนนั้นเป็นหุ้นส่วนการค้ารายใหญ่ที่สุด เป็นประเทศนำเข้าอันดับหนึ่ง และตลาดส่งออกรายใหญ่อันดับที่ 3 ของฟิลิปปินส์ หลังจากที่ RCEP เปิดใช้อย่างเป็นทางการในฟิลิปปินส์แล้ว บนพื้นฐานเขตการค้าเสรีจีนอาเซียน ฟิลิปปินส์ได้เพิ่มนโยบายพิเศษ คือการปลอดภาษีรถยนต์และอะไหล่ ผลิตภัณฑ์พลาสติกบางส่วน เสื้อผ้า และสิ่งทอ เครื่องซักผ้า และเครื่องปรับอากาศ ส่งผลให้ภาษีของสินค้าดังกล่าวนั้นจะลดลงเหลือเป็นศูนย์ จากเดิม 3-30% นอกจากนี้ ฟิลิปปินส์จะเปิดการขนส่งทางเรือ และการบริการขนส่งทางอากาศ และจะให้สัญญานุมัติการเข้าเมืองที่ชัดเจนยิ่งขึ้น กับนักธุรกิจต่างชาติในด้านการค้า เทเลคอม การเงิน การเกษตร และการผลิต